สวัสดีเสาร์วันอาทิตย์ครับ สิพาเมืองตลาดเช้าครับ มื้อนี้คนคึกคักครับ มาซื้อของกิน ช่วงนี้เกี่ยวข้าวครับ โอ้ ของขายดีครับ ของป่าของบ้าน ของไร่ของนาของสวนครับ เห็ดบดแดงครับ เดี๋ยวพาเขาไปเลาะเมืองข้างในเนาะครับ ปรากฏการณ์ครับมื้อนี้ โอ้ ตัวนี้อิหยังน้อเพิ่นคือคนหลายแท้น้อ โอ้เพิ่นขายมีดตัวนี้ มีดมือสอง เป็นเหล็กดีเนาะ เป็นเหล็กดีครับเพิ่นก็ ต่อแถวซื้อเลยล่ะ
น้ำเย็นขวดละห้าบาทนะครับ
โอ้กบหน้ากบหน้า
กบหน้าค่ะกบหน้าค่ะ เฮ็ดกับเฮ็ดปลาเด้อค่ะเด้อกองละห้าสิบบาทค่ะเยอะๆไปเลย
เห็ดป่า
ยาบาท
กบหน้า
มาละเท่ากินแล้วบอก
โปรดนะ มีแต่ของไร่ของนา ของป่าของดง
เอา
เอามะเขือไปตำส้มบ่น้อ ได้หยังแหน่น้อ <laughs> ใส่ใส่ละอีมินมาว่าบ่ โอ้ คนหลายครับวันนี้ ช่วงนี้เกี่ยวข้าวเนาะคนหลายครับ ใครก็มาหาของกิน มาเมื่อไหวครับ เมื่อยเกี่ยวข้าว เอาหนังนี่บ่ไปจี ธรรมดาครับบ่แม่นช่วงเกี่ยวข้าวนี่คนสิบ่มีปานใดครับ ขนาดสวยเดะนี่ครับยังคนหลายปานนี้ เพิ่นสิมักหมูบ่ แตงสวนหมากแตงสวนครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเลาะเบิ่งจักรอบครับว่า มีของไร่ของนาเราอิหยังแปลกแปลกแหน่น้อ <coughs> บักพริกครับบักพริกพริกนาครับ
ยังไม่มีใคร เพื่อไฟเปลี่ยนน้ำ
องุ่นครับองุ่น
นะครับของเรานะครับหรือว่าจะได้ของเกษตรก็มีนะครับ หรือว่าจะได้นะครับกระตาก็มีเด้อพี่น้องนะครับกระตานะครับ
สวยแล้วครับ สี่สองโมงแล้ว
กระตาหรือว่ากระติบเขาก็มีนะครับ
มากบ่ครับเท่า
เรียกบังเอานะครับเครื่องจักสานนะครับกระติบเขากระตานะครับมีเลือกหลายรุ่นนะครับหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่นะครับแล้วแต่เรียกเอาเด้อนะครับกระตานะครับ
ครับเอียนก็มีวะ
มีเลือกหลายรุ่นอยู่ของติบเขากระติบเขาก็มีนะครับ
เท่ากองเจ้าบาทครับนี่ บาทกองละเศร้า
อย่างถูกมานะครับเรียกบังเอานะครับ
ย่างหลายเลย
นะครับเรียกบังเอากุญแจล็อกบ้านนะครับพี่น้องนะครับกุญแจล็อกบ้านนะครับหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่นะครับกุญแจดับกุญแจห้องนะครับกุญแจสเตนเลสนะครับ
กระเดาหวานครับกระเดา
อ่าหรือว่าจะได้มีจับประตูนะครับกรประตูก็มีนะครับอ่าหรือว่าจะได้ด้านนะครับ
บาทบักหอยครับ กองละยี่สิบนะครับบักหอย
ใช้ใช้วิทยุนะครับทางเสียง
หอย หอยจากหนอง
นะครับหรือว่าจะได้ทางเสียงนาฬิกา นะครับคนหน่อยคนในฐานเสียงเพลงนะครับฐานใส่วิทยุนะครับแพ็คเขียวสีทองนะครับ อ่าเรื่องของเราเด้อนะครับหรือว่าจะได้ด้านนะครับ อย่างเรื่องของเรานะครับนะครับก็มีนะครับ ตามทาน
นะผมไว้มาซื้อเฮ็ดอันเฟืองอยู่นี่เบิดแล้ว เฮ็ดเฟืองเบิดแล้วบ่ครับ แกงตับ โอ้ยยังเต็มบักพริกว่าซั่น อุกัง <laughs> ซิมได้อีก <laughs> มาเบิ่งอีกซอยหนึ่งครับ ซอยนี่ก็เป็นซอย โอ้ปลาทูเข่งละสาว ตัวใหญ่ๆครับ ซอยผักซอยมีละซอยนี่
กินกลางเว้นหวานกลางเว้นพี่น้องมองนี่บ่เลือกย่ามหวาน
กินกลางเว้นวันกลางเว้นเราอะ <laughs> รถเกี่ยวครับรถเกี่ยว หาเกี่ยวนี่ไปเกี่ยวเขาครับ <coughs> มาอีกหนึ่งซอยครับ ผมก็มีแนวใดกันนี่ครับนี่ ได้ปลานิ่นครับมื้อนี้กับข้าว ปลาปลานิ่นปิ้งครับปลานิ่นปิ้ง โอ้ตลาดมื้อนี้ ขนาดสวยแล้วคนยังหลายอยู่ ลำไยโลจักบาทเนาะ
ลำไยสี่สิบบาท
อ่าลำไยโลสี่สิบครับ ใหม่ๆสดๆได้นี่ มึงครับกอยก็มีนะครับนี่ ช่วงนี้กอยก็ยังอยู่ครับช่วงนี้ อ๋อบังครับซอยพุ่นครับ ช่วงนี้บางคนมันก็เอารถเกี่ยวลงเอาไปให้ลูกน้องครับเสือเผาก็น้ำไปให้ลูกน้อง แต่ว่าส่วนมากแถวบ้านผมก็จะเกี่ยวมือเอาละ บ่มีเงินจ้างนะ กระสอบครับไปใส่เข่าช่วงนี้ ใบละสี่บาทห้าบาท อ่าคนหลายครับสวยแล้วผมสิได้อนุญาตขออนุญาตเมื่อก่อนนะครับสวยแล้วเมื่อเกี่ยวข้าวก่อนครับ